ก็มีค่ะ
ก็มี แล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบเขาก็เสียใจถ้าเกิดหนูจะคุยกับมันเล่นกับมันมีไหม
มี
มีอ่ะโอเค
ก็คืออะไรค่ะเรื่องไอ้นี่พวกนี้ค่ะหลักๆที่มันทำ
อืมโอเคงั้นหยุดไว้ตรงนี้ก่อน
ค่ะ
อ่ะมาทางนี้มั่ง
ครับ
มีอะไรอยากจะพูด
ก็ขอโทษก่อนเลยที่แบบไม่คุยด้วยอะไรเงี้ย นั่นแหละ <laughs> แล้วก็ขอโทษที่ไม่คุยด้วย ที่ไม่เล่นด้วยเพราะว่า กลัว กลัวอย่างที่บอกอะกลัวแบบอะไรเงี้ยมีปัญหาอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
แค่นี้
ไม่ได้พูดอะไรครับ
มีอะไรอยากจะบอกอีกไหม
ไม่มีครับ
เหรอ
แน่ใจนะ
ฮะ มันพูดอะไรอะอ๋อ
ไม่ใช่แบบว่าปุ๊บเดี๋ยวมาพูดกับคนนี้ก็จะพูดถึงคนนี้อีกอย่าง
ไม่โซ่ ไม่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 
แล้วมาพูดกับคนนี้ <laughs> พูดถึงคนนี้ก็จะพูดถึงคนนี้อีกแบบหนึ่ง
พูดอะไรอะ
เราคุยกันเลยเราจะได้แบบ
เออ วันเนี้ย
คือจริงๆอะครูอยากจะถ้าถามว่า ปัญหาที่เกิดใครผิดไหม
ไม่มี
อ่ะไม่มีใครผิด แต่เราจะแก้ปัญหา ร่วมกันเนี่ย มันหาทางออกได้นะ
แมนแมนโซ่
แล้วทุกคนก็จะแบบ เข้าใจอาจจะมีไม่สบายใจบ้างเสียใจบ้างแต่ว่าครูว่า มันโอเคครูไม่ได้มาบังคับหรือยัดเยียดว่าแกต้องบอกว่าแกชอบใครหรือใครชอบใครไม่ แต่ สิ่งที่ครูต้องการครูไม่ได้ต้องการตรงนั้นครูต้องการว่าเฮ้ย ถ้าเราได้พูดในสิ่งที่บาง อย่างเนสเนี่ยครูพูดตรงๆเลยว่าความเห็นของเนสบางอย่าง ไม่แน่ว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า
อืมใช่ค่ะ
ไม่แน่ว่าเข้าใจคนนี้ถูกหรือเปล่า ไม่แน่ว่าเข้าใจคนนี้ถูกหรือเปล่าไอ้ก็เหมือนกัน ไอ้ก็ไม่แน่ว่าไอ้จะเข้าใจเขาถูกหรือเปล่าว่าเขาทำแบบนี้เพราะอะไรไอ้นี่ทำแบบนี้เพราะอะไรเราไม่พูดเรื่อง
ใช่
ได้ยินกระแสแล้วมาไม่พูดกันเราพูดถึงเรื่องว่าสมมุติ
อ๋อครับครับครับ
ว่าคุณคิดว่าคนนี้เขาชอบคุณ หรือคุณคิดว่าเขาคิดว่าคุณชอบเขา หรืออะไรอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ ที่ทำให้เกิดความ ไม่สบายใจอึดอัดระแวงกันขึ้นมาทั้งหมด
แล้วผมเรียงคำพูดกันครับกำลังเรียงคำพูดให้มันเป็นประโยคเดี๋ยวมัน
ไม่ต้องไปสนใจอะไร ใช่ไหมเพราะจริงๆแล้วเอาตามความซื่อสัตย์เรื่องนี้มันตั้งแต่บ้านเล็ก มันมาตั้งแต่ไอ้เขียนโน้ตมันเป็นเรื่องเดียวกันเพียงแต่ว่าบรรยากาศมันเปลี่ยน เออ
คนน้อยขึ้น
มันก็เลยแบบ แต่จริงๆแล้วมันเป็นปัญหามาตั้งแต่ตรงนั้นแล้วล่ะ แต่ตรงนั้นมันยังไม่เป็นปัญหาก็คือคุณทำผิดผมก็ยึดโทรศัพท์มาแต่ประเด็นที่คุณคุยกันน่ะคุณก็คุยกันเรื่องแบบนี้แหละ จริงไหม
ครับ
อืม
ก็คืออย่างผมเนี่ยก็จะ มีผู้หญิงสามคนใช่ไหมตอนเนี้ยครับ
อืม
อย่างน้องแคทผมก็จะไม่ค่อยสนิท
อืม
อย่างพี่ไอซ์จะมีช่วงหนึ่งพี่ไอซ์ชอบ แบบไม่สนใจผมอะแบบเหมือนแบบ
อืม
ก็เหมือนแบบสนิทกันแล้วแบบมัน ผมก็แบบปกติผมก็แบบ
ช่วงไหน
ช่วงผม
หลังจากโดนลงโทษไปยัง ตั้งแต่ในบ้านนู้น
ช่วงบ้านใหญ่
เปล่าครับ
ที่บ้าน
ใช่ไหม
บ้านใหญ่แล้วแบบผมเป็นคนแบบ
เล็ก บ้านใหญ่แล้ว
ก็ขี้น้อยใจขี้งอนขี้ คิดมากอะไรหลายๆอย่างครับขี้อะไรเงี้ย
อืมขี้เยอะ
<laughs> ก็แบบนั้นนะครับก็แบบเหมือนแบบเป็นคนน้อยใจแล้วแบบ ผมไม่รู้ว่าตัวเองอันนี้ป่ะนะ คือแบบ เหมือนแบบที่ครูบิวพูดไปนะครับเหมือนว่า
ว่า
ขาดความอบอุ่นอะไรเงี้ยอยู่คนเดียว
อืม
อืม
ก็เลยไปหยอดเขาไว้
ก็ครับแบบ
เอาตรงๆเอาแมนๆก็
เออพูดก็
ก็เหมือนแบบ
เลยไปหยอดเขาไว้หน่อยหยอดเขา
โซ่ก็พูดแมนๆ
ก็เหมือน
ไว้หน่อย
สรุป
สนิทนั่นแหละก็เหมือนแบบน้อยใจที่
หรือเปล่า อ่า พิเศษมีความพิเศษเกินเพื่อนทั่วไปไหม มีสิ
นี่
ครับมีครับก็แบบเหมือนสนิทกัน
มีลองบอกไม่มีดิเดี๋ยวจะเอาหลักฐานมาให้ดู
ก็สนิทกันครับอย่างนี้ก็สนิทอะครับแบบเล่นกันอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่า เหมือนแบบถ้าคุยกับผู้ชายคุยกับผู้หญิงมันจะไม่เหมือนกัน
เข้าใจ
แบบ ความคิดของผู้หญิงกับผู้ชายมันจะแตกต่างครับผู้ชายก็ใจร้อนอะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่แล้ว ผมมีความแบบ เป็นผู้หญิงเยอะอะ
อืม
แบบ
มีนิสัยหญิง
นิสัยผู้หญิงไม่ได้เป็นผู้หญิงอย่างนั้น
เออรู้
เข้าใจเข้าใจ
คือ
รู้
แบบอยู่กับแม่
นิสัยเป็นผู้หญิงเยอะ
อ่ารู้รู้รู้
อะไรอย่างงี้บ่อย
อยู่กับแม่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็แบบ
ก็เลยอยากจะใกล้ชิดกับผู้หญิง
ครับครับก็แบบสนิทกันคุยกัน
อ่า <laughs> อ่า ไอ้นี้ก็เกิดความรู้สึกดีๆ เป็นพิเศษ
ครับ
กับสองคนนี้ อ่าก็คุยกับเขาทั้งคู่
ครับ
อ่า
แล้ว
อ่ามาฟังทางนี้ว่า
ๆโซ่ก็จะเป็นคนที่เยอะเลย
อ่ะบอกพี่ไอบอกพี่อ่ะพี่ไอก่อนไปพี่ไอเยอะน่าจะเยอะกว่านี้ละ
อ่า ไม่ไม่แต่อันนี้
ไอ้เนทจะด่า
เริ่ม feel แบบคุกรุ่น
เออ
เฮ้ย
คุ
อ่า
ใจเย็น
กรุ่นเริ่มแบบ
อันนี้เริ่มโมโหอ่ะ
เนทใจเย็น
เกินไปสำหรับฉันละ
ไม่ใช่เริ่มโม ไม่ใช่เริ่มโมโหค่ะก็คือ